างแก้ปัญหา ซึ่งเราเคยเห็นเราเคยมองบางที มองว่าปัญหามันยุ่งยากทำให้เราท้อทำให้เราเกิดลังเลนะครับ แล้วก็ไปต่อไม่เป็น แต่พอได้ความรู้จากอาจารย์นะครับ กลายเป็นว่าปัญหาเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องมันไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ สวัสดีครับ อาจารย์ฟูจิ ผมสุปกรณ์พรหมวงศ์ชัยนะครับ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ อยู่ไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็ทำอาชีพเสริมหลายอย่างนะครับ ผมเรียนคอร์สนี้มาปลดล็อกชีวิตได้ ได้ประโยชน์มากมายจากความรู้ที่หลากหลาย ได้ connection มากมาย ได้เพื่อนมากมาย อาจารย์ก็เป็นผู้ที่มีคุณูปการนะครับ ให้ความรู้กับศิษย์หลาย ๆ อย่างนะครับ ความรู้เหล่านี้ผมสามารถนำไปใช้ในการทำงานในการโฟกัสหลาย ๆ อย่าง แก้ปัญหา ซึ่งเราเคยเห็นเราเคยมองบางที มองว่าปัญหามันยุ่งยากทำให้เราท้อทำให้เราเกิดลังเลนะครับ แล้วก็ไปต่อไม่เป็น แต่พอได้ความรู้จากอาจารย์นะครับ กลายเป็นว่าปัญหาเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องมันไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ มันเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกครับทำให้เราเนี่ยโอ้โหไปได้แบบสบายๆแล้วก็ผ่านไปได้ เพราะเราจิตใจเราเหนือกว่า เรามีความรู้เรามองอะไรหลาย ๆ อย่างออก สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้แบบสบายๆ ก็จะนำความรู้พวกนี้ไปใช้ช่วยคนนะครับ ช่วยสังคม ชอบคำพูดอาจารย์ง่ายๆสี่ประโยคคือว่าคิดเหมือนเดิมได้เหมือนเดิม คิดสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ ความรู้เท่าเดิมรายได้เท่าเดิม ความรู้เพิ่มเติมรายได้ติดจรวด ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ฟูจิอย่างสูงนะครับ ที่นำความรู้นำสิ่งดีๆนะครับ มาให้กับสังคมโลกนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยมีโอกาส และนอกจากจะมีโอกาสแล้วยังได้นำโอกาสนี้นะครับ ไปช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมนะครับ ให้สังคมนั้นอยู่ดีนะครับ มีความสุขก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ สวัสดีครับ